INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ชินตื่นเต้นมากครับผมกับการรีวิว clan นี้ครับกับ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนั่นเองนะครับผมแหมก่อนอื่นนะครับผมใจเย็นๆก่อนใจเย็นพี่ชินใจเย็นก่อนนะครับอย่าตื่นเต้นจนเกินไปนะครับผมออกนอกออกตานะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ยังจะเป็นการรีวิวนะครับผม cardfight Vanguard นะครับผมจากชุด บี ที ศูนย์ ศูนย์ สองขีดหนึ่งนะครับผมกล่องสีม่วงกล่องนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งนี่จะเป็น clan สุดท้ายแล้วของกล่องนี้นะครับผมนั่นก็คือ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอเกริ่นอธิบายนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมว่า clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนั้นนะครับ มีลักษณะหรือคอนเซปต์การเล่นอย่างไรครับผม สำหรับจุดนะครับผมจุดเด่นของ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนะครับผมทีมของเขาจะเป็นทีมแนวสาวน้อยนะครับผมไอดอลนักร้องต่างๆนะครับผมดารงดาราอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งจะมีลูกเล่นลักษณะในการยกการ์ดขึ้นมือจากสนามนะครับผมแล้วก็ลงมาใหม่เพื่อใช้เอฟเฟกต์อีกวนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยนะครับผมซึ่ง clan นี้เนี่ยครับผมมีจุดเด่นที่แบบน่ากลัวมากๆจุดแข็งของเขาก็คือความโมเอะนั่นเองครับผมมันน่ารักที่สุดไปเลยสุดยอดเอ๊ะ มันใช่จุดแข็งเหรอเนี่ยพี่ชินว่าไม่ใช่ละมั้งจุดแข็งของเขาก็คือการวนการ์ดในสนามครับผมขึ้นมือขึ้นลงขึ้นลงเพื่อที่จะจัดวางบอร์ดใหม่นะครับผมหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์เพราะว่าการที่เรายกขึ้นมือคือการ์ดมันไม่เสียใช่ไหมครับเราไม่ต้องลงตัวใหม่ทับแล้วลงตัวเก่าทิ้งไปดังนั้นความสามารถประเภทนี้ก็คือจะค่อนข้างทำให้เราสามารถปรับนะครับผมรูปแบบการโจมตีรูปแบบการวางต่างๆของเราได้ตลอดเวลานั่นเองครับผมเป็นความสามารถที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบวางแผนหรือว่าชอบคิดนะครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับโมเอครับโมเอแปลว่าน่ารักครับน่ารักก็คือน่ารักครับสุดยอดครับผมโอ้ยพี่ชินอะไรเนี่ยเอาแล้วครับผมงั้นมาดูความสามารถของ unit ต่างๆแล้วก็ชื่อแล้วก็อะไรต่างๆดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างสำหรับในกล่องนี้นะครับผมก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับสำหรับ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลนะครับผมก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง สามเดี๋ยวมาไล่ดูทีละตัวกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้าง อ่าแล้วผมกับเกรดศูนย์ตัวแรกเลยนั่นก็คือน้องใหม่แห่งเบอร์มิวด้าไทแองเกิลนะครับผมคาราเวล เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับผมทำไมพี่ชินอ่านว่าเบอร์มิวด้าไทแองเกิลทั้งที่จริงๆมันเขียนว่าเบอร์มิวด้าสามเหลี่ยมนะครับก็พอดีสามเหลี่ยมภาษาอังกฤษอ่านว่า triangle นะครับผมแล้วใน คนต่างชาติเขาอ่านว่า triangle กันด้วยการที่เขาเขียนตัวสามเหลี่ยมหมายความว่าเป็นตัวย่อนั่นเองครับจะได้ อ่านชื่อง่ายๆหน่อย อีกอย่างคือเบอร์มิวดาไทแองเกิลหรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็จะเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงในโลกนะครับผมที่มีความลึกลับอะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับในแวนการ์ดเป็นเป็นอะไรที่โมเอมากๆครับ น้องใหม่แห่งเบอร์มิวดาไทแองเกิลคาราเวลนะครับผมเป็นเกรดศูนย์ที่ไม่ใช่ Forerunner นะครับ เน้นย้ำนิดนึงว่าไม่ใช่ตัวเริ่มนะครับผม ก็ตัวเริ่มยังไม่ออกมานั่นเอง สำหรับเกรดศูนย์ตัวนี้มีความสามารถอย่างเดียวครับผม นั่นก็คือความสามารถประเภท auto นะครับผม เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard นะครับผม หาก vanguard ของคุณเป็น clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลก็คือ clan เดียวกันนั่นเองนะครับผม เราสามารถจ่ายค่า cost เป็น soul blast สองใบนะครับผม คือถอดข้างใต้ vanguard นั่นเอง จากนั้นเราจั่วหนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวพี่ชินทำให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวก่อนอื่นพี่ชินคงต้องมี soul สองใบก่อน แล้วก็มี vanguard เป็น clan เบอร์มิวด้าเหมือนกันนะครับผม พี่ชินก็ call ตัวนี้จากมือลงมาจะช่องไหนก็ได้นะครับผม เมื่อเข้ามาในช่อง rear guard ปุ๊บ เอฟเฟกครับ soul blast สองก็คือถอด สอง ใบจากข้างล่างนั่นเองนะครับผม อ่า ก็คือจะไม่เปลือง counter blast นั่นเอง จากนั้นพี่ชินก็จะได้จั่วหนึ่งใบจ้า เรียกว่าเป็นตัวเร่งจั่วที่ดีมากๆครับ ประกอบกับความสามารถของ clan เบอร์มิวดาที่สามารถวนการ์ดขึ้นมือได้นะครับผมจากความสามารถของ unit อื่นๆทำให้เราอาจจะมีโอกาสใช้ความสามารถของคาราเวลได้หลายๆรอบใน หนึ่งเกมนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆ ก็เรียบร้อยครับผมกับเกรดศูนย์น้องใหม่เบอร์มิวดาไทแองเกิลคาราเวลนั่นเองจ้า มาดูกับ unit เกรดหนึ่งของ clan นี้บ้างดีกว่าครับผมกับนี่เลย Blaster Idol นะครับผมก็จะเป็นกลุ่มไอดอลหรือนักร้อง trio สามคนนะครับผมน่ารักมากผมการแต่งกายก็จะออกมาเป็นแนวชุดกะลาสีนะครับผมอาจจะคล้ายๆ เอ เค บี หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่มันไม่ใช่ประเด็นโอ้พี่ชินนี่จะแถอีกแล้วนะครับผมประเด็นหลักก็คือ เขาเป็น unit เกรดหนึ่งพลังโจมตี หกพัน ซึ่งมีความสามารถที่ค่อนข้างดีมากๆครับนั่นก็คือความสามารถเพชร auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับผมเราสามารถเลือกการ์ด clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลใบอื่นนะครับเน้นว่าใบอื่นของเราในสนามหนึ่งใบ unit นั้นบวกพลัง สองพัน จนจบ turn มันก็คือ Starlight Unicorn นั่นเองครับผมเป็น Starlight Unicorn ในเวอร์ชันเบอร์มิวดาไทแองเกิลจริงๆแล้วความสามารถประเภทที่ว่าลงมาแล้วบวก สองพัน ให้ clan ตัวเองใบอื่นนั้นมีแทบทุก clan ครับผมเพียงแต่ว่าของรอยัลก็จะออกมาก่อนเดี๋ยว clan อื่นๆก็จะค่อยๆมีเอฟเฟกต์เหมือนกันทยอยทยอยตามมานั่นเองครับความสามารถของเธอนั้นใช้ค่อนข้างง่ายครับผมอ่ะสมมติพี่ชินมีอ่ะมีอย่างนี้ก่อนละกันอ่ะ พี่ชินก็ call ลงมาจากมือปุ๊บความสามารถของ Blaster Idol ทำงานครับผมเลือก unit หนึ่งใบอ่ะพี่ชินก็เลือกอันนี้ละกันแล้วก็บวกพลัง สองพัน นั่นเองครับผมก็เป็นการ unit ที่ช่วยในการต่อพลังทำให้พลังเยอะขึ้นทำให้ปั๊มพลังถึง สองหมื่น ได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผมแถมบวกกับความสามารถของ clan นี้ที่สามารถยกพวกนี้ขึ้นมาขึ้นมือเพื่อให้ turn หน้าลงไปใช้ได้อีกก็เป็นความสามารถที่เรียกว่าสามารถประยุกต์ใช้วนได้หลายๆ turn นั่นเองครับผมมันไม่เหมือนกับ Starlight ของ clan รอยัลที่ตอนนี้เนี่ยลงปุ๊บ ก็ต้องบวกเลย turn เดียวจบ turn หน้าก็ใช้ไม่ได้แล้วต้องหาตัวอื่นมาลงแทนถ้าเกิดอยากจะใช้อีกแต่ถ้าเกิดเป็น clan นี้ก็จะสามารถยกขึ้นมาใช้ได้เรื่อยๆนั่นเองครับผมแต่ก็คือต้องยกจากความสามารถของใบอื่นนะครับผมไม่ใช่อยู่ๆเราไปยกขึ้นมาเองนะครับมันต้องมีความสามารถจากตัวอื่นช่วยยกขึ้นมาขึ้นมือนั่นเองครับผม มาดูกับเกรดสองตัวถัดไปของ clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลกันนะครับผมนั่นก็คือ Top Idol Aqua นั่นเองนะครับผม ก็เออ Top Idol ผมก็ประมาณว่าเป็นนะครับผมเป็นนักร้องเป็นดารานะครับผมที่แบบว่าได้รับความนิยมนะครับผมส่วนคำว่า Aqua นั้นก็เป็นเกี่ยวกับ Aqua คือเกี่ยวกับสีฟ้าน้ำทะเลนั่นเองนะครับผมหรือสีฟ้าน้ำจืดอะไรในพี่ชินไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ Aqua คือสื่อถึงสีฟ้าผมก็จะสื่อถึงการ์ดใบนี้ที่มีสีฟ้าสวยงามมากครับผมก็เรียกได้ว่าน่ารักกันสุดๆนะครับผมกับ Aqua คนนี้นะครับผมเพราะว่า Top Idol Aqua นั้นไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมพี่ชินก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอะไรก็เลยบรรยายเป็นความน่ารักของเธอแล้วกันนะครับผมพี่ชินทำได้แค่นี้ครับสุดยอดจริงๆครับผมกับ Top Idol Aqua นะครับผมเป็น unit เกรดสองพลังโจมตี หนึ่งหมื่น ที่เรียกได้ว่าต้องมีทุก clan นะครับผมและ clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมเรียบร้อยครับผมกับเกรดสอง Top Idol Aqua สุดน่ารักนั่นเองครับผมโอ้ โอ้ยสงบสติอารมณ์หน่อยพี่ชินไปกันใหญ่แล้วนะครับผมยิ่งรีวิวยิ่งเลอะเทอะนะครับกับ clan นี้มาดูเกรดสามใบสุดท้ายดีกว่าผมกับเจ้านี่เลย Top Idol Forest นะครับผมอ่า มาดูกันดีกว่าว่าความสามารถของเธอเป็นอะไรบ้างเป็นเกรดสามของพลังโจมตี หนึ่งหมื่น ตามปกติเลยความสามารถประเภท auto นะครับผมเกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับผมนะเย็นเน้นย้ำนะครับผมไม่ใช่ย้ำเน้นนะครับว่าใช้ได้ทั้งสองแนวนะครับผมอยู่ vanguard ก็ใช้ได้อยู่ rear guard ก็ใช้ได้นะจ๊ะ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตเน้นนะครับว่าโจมตีฮิตเฉยๆดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้อง hit vanguard นะครับจะตี hit rear ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็น rear ตี hit rear ก็ไม่มีปัญหานะครับผมเอฟเฟกต์เธอทำงานครับผม จ่ายค่า cost ก็คือเป็น soul blast สองนะครับผมจากนั้นเลือกเบอร์มิวด้าไทแองเกิลของเราหนึ่งใบนะครับผมขึ้นมือนั่นเองอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันสมมุติพี่ชินบอกว่าอยากจะวน Blaster Idol มาใช้อีกรอบนึงพี่ชินก็ ใช้เขาโจมตีอะไรไปเรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับอ่าจากนั้นก็พี่ชินก็มีในสนามอย่างนี้ สมมติพี่ชินเอา Top Idol Forest โจมตี แล้วฮิตนะครับผมคือเข้าตีเข้าฝ่ายตรงข้ามไม่การ์ดหรือว่าการ์ดแล้วไม่อยู่จาก trigger อะไรก็ตามนะครับผม ความสามารถทำงานนะผมเอฟเฟกต์เราก็ทำการ soul blast สองคือถอดข้างล่างสองใบออกไปนะครับผมจากนั้นพี่ชินก็เลือกหนึ่งใบที่เป็น clan เบอร์มิวด้าไทแองเกิลขึ้นมือนั่นเองครับผม ไม่จำเป็นต้องเลือกตรงนี้นะครับถ้าเกิดเธออยู่ตรงนี้ก็เลือกตรงนี้ได้หรือจะเลือกตัวอื่นก็ได้ครับผมถ้าเกิดในสนามมีเยอะนะผมก็จะเลือกขึ้นมือตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวนั่นเองก็เรียกได้ว่าพอเลือกขึ้นมือมาปุ๊บ turn หน้าเราก็สามารถลง Blaster Idol มาใช้เอฟเฟกต์บวกพลังให้อีกได้นั่นเองครับผมก็บวกตัวอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ ก็เรียกได้ว่าเป็น key unit อีกตัวหนึ่งครับผมที่ช่วยในการวนเบอร์มิวด้าไทแองเกิลขึ้นมือนั่นเองนะครับผมเพื่อที่ให้ turn หน้าใช้เอฟเฟกต์ได้ใหม่แถมการยกขึ้นมือก็หมายความว่าบางทีเราอาจจะเก็บไว้การ์ดก็ได้นะครับผมเผื่อในยามฉุกเฉินจริงๆเพราะ unit บางตัวลงมาในสนามแล้วช่วยการ์ดไม่ได้แต่การที่ใช้เอฟเฟกต์ของ Top Idol Forest ยกขึ้นมือมาหมายความว่าถ้าเกิดเราจวนตัวจริงๆใบนี้เราก็ส่งไปการ์ดก็ได้นั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าประยุกต์ใช้กันได้หลายวิธี เอาแล้วครับผมเรียบร้อยครับผมกับ clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลสุดน่ารักนะครับผมโอ้โหเป็น clan ที่น่ารักมากๆนะครับผมเพียงแต่ว่า ใครอยากจะเล่น clan นี้อาจจะต้องอดใจรอหน่อยนะครับผมเพราะว่า clan นี้นั้นออกในชุด Extra Boost นะครับซึ่งพี่ชินไม่รู้ว่าประเทศไทยนั้นมีกำหนดการออกเมื่อไหร่นะครับผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง Extra Boost คืออะไรมันก็เป็นมันก็เหมือน บี ที นะครับผมคือข้างในนั้นจะมีการ์ดรวมๆเพียงแต่ว่าบางเบอร์ก็จะเป็นการ์ดเฉพาะ clan นั้นทั้งกล่องเลยก็มีครับผมอันนี้คือแล้วแล้วแต่แล้วแต่ชุดนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น Extra Boost ชุดหนึ่งก็จะเป็นการ์ดจากในหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามอะไรก็ว่าไปรวมๆกันมาออกส่วนชุดสองก็จะเป็น clan เดียวไปเลยอะไรแบบนี้ครับผมก็ไล่ๆกันไป ดังนั้นของประเทศไทยยังไม่มีกำหนดการออกวางจำหน่ายนะครับผมดังนั้นก็คือไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องไปกดดันนะครับผมเขามีแผนของเขาอยู่แล้วค่อยๆให้เขาออกมาเรื่อยๆส่วนเราอะไรออกมาเราก็เล่นอันนั้นไปก่อนดีกว่านะครับผม ส่วนสำหรับใครอยากเล่นเบอร์มิวดาไทแองเกิลนะผมคงต้องรออีกนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเบอร์มิวดาไทแองเกิลนั้น ออกตัวจริงๆในการ์ตูนซีซั่นสองนะครับผมโดยน้องไอจิเป็นคนเล่นนะครับผมกับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนั่นก็คืออดใจรอนิดนึงได้เล่นแน่นอนครับผมไม่ต้องรีบรอนะครับตอนนี้ก็อาจจะเพลิดเพลินกับ clan อื่นไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเบอร์มิวดาไทแองเกิลก็อดใจรอกันให้ดีนะจ๊ะพี่ชินก็อดใจรออยู่เหมือนกันนะครับผมกับความน่ารักของ clan นี้นั่นเองเอาแล้วครับผมสำหรับการรีวิว clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครมีข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับสามารถไปดูได้ที่สามารถไปสอบถามได้ที่ Facebook นะครับผมจะโพสต์ไว้หน้าเฟซก็ได้หรือว่าจะส่งข้อความมาก็ได้หรือใครอยากจะสั่งการ์ดนะผมก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook เช่นเดียวกันนะครับผมมีระบบการซื้อขายขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับเอาละครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับ clan เบอร์มิวดาไทแองเกิล คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามชมกันดีครับผมแต่ขออวดไว้เลยว่าเป็นกล่องส้มแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะจ๊ะ